สวัสดีค่ะป.1 เรามาเข้าเรียนกันอีกครั้งนะคะ เรามาผันวรรณยุกต์อักษรกลางกัน คำนี้คือ ปานะคะปา อย่าลืมดูต่อจากเมื่อตะกี้นะคะ อย่าลืมดูต่อจากคลิปแรกปา แล้วก็จะผันว่า ปออาปา ไม่เอกปา ปาไม่โทป้าปาไม่ตีป้า ปาจัตวาป่า ปาป่าป้าป้าป๋านะคะ ต่อไป G จอ E G จอ E G แล้วก็จะผันเป็นจอ E G นะคะ ตัวนี้ จอ E G ไม่เอก G จอ E G ไม่โทจี้ จอ E G ไม่ตรีจีจอ E G ไม่จัตวาจี ก็จะเป็น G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  ต่อไป D ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จับมันมาที่เดิมได้ D นะคะ D ดอ E D D ไม่เอก D D ไม่โท D D ไม่ตรี D D ไม่จัตวา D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  ต่อนะคะ อันนี้เป็น คำว่าปู ปออูปู ก็จะเป็น ปออูปู ปออูปูนะคะ ปูไม่เอกปู ปูไม่โทปู ปูไม่ตรีปู แล้วก็ปูไม่จัตวาปูเวลาอ่านแล้วก็อ่าน เมื่อผันวรรณยุกต์เสร็จแล้วก็อ่านเป็นคำว่าปู ปู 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 นะคะ ต่อไปดู ดูดออูดู แล้วก็ต้องสะกดตัวนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาผันว่าดออูดู ดู ไม้เอกดู ก็ดูไม้โทดู ดูไม้ตรีดู แล้วก็ดูไม้จัตวาดู จะเป็น ดู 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 นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราสามารถเอาคำที่ผัน มาแต่งประโยคนะคะเช่นปูจับปูได้3ตัว นะคะ คำที่มีไม้เอกเราอ่านว่าปู่เวลาเราแต่งประโยคเราจะอ่านเป็นคำนะคะ เราจะอ่านว่าปู่จับปูได้3ตัว เรามาดูความหมายของคำนะคะปู่คือใคร พ่อของพ่อ ปูก็คือสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะคะมีก้ามมีขา ทั้งหมด10ขานะคะมีก้ามใหญ่2ขา เป็นก้าม2ก้ามนะคะแล้วก็มีขาเล็กๆอีก8ขา ต่อไปประโยค ป้าไปเก็บของป่าเห็นไหมคะปออาปาปาไม่โทป้า ไปเก็บของป่าป่าก็คือปออาปาปาไม่เอกป่า มาดูความหมายของคำว่าป้านะคะป้าหมายถึงอะไร ป้าหมายถึง พี่สาวของพ่อหรือแม่ ส่วนป่าก็คือที่ที่มีต้นไม้ มากมายนะคะ ที่ที่มีต้นไม้ต่างๆมากเราเรียกว่าป่า ใบความรู้อันนี้ ใบงานอันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะจัดการ ส่งไปให้นักเรียนทีหลังนะคะ เรียนอย่าลืมหัดผันวรรณยุกต์กันนะคะ จากคลิปแรกจนถึงคลิปที่2พยายามฝึก เมื่อดูครั้งที่1แล้วยังไม่เข้าใจยังผันไม่ได้เรียนก็ดูซ้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในชั้นเรียนเรียนต้องขยันที่จะดูบ่อยๆนะคะ แล้วก็หัดพูดตามไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปที่2ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ โอเค ติดตาม คลิปต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ